คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหลากหลายประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะทั้งนักวิชาการและภาคประชาชนมาร่วมพูดคุยเรื่องนี้กับเราในรายการค่ะท่านแรกนะคะคุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้งผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณะนิเวศค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะคุณสนธิคชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยทั้งสองท่านสวัสดีนะคะ ก่อนที่จะไปคุยวิเคราะห์กันนะคะอยากจะชวนไปฟังเสียงกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเสียงแถลงการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการรับผิดชอบเรื่องนี้ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เราได้ทำการใช้เครื่องมือนะครับตรวจวัด โลหะ นะครับที่เป็นผลผลิตจากการหลอมโลหะนะครับไม่พบการปนเปื้อนใดๆนะครับซึ่งเป็นไปตามหลักการนะครับตามที่ท่านเลขาธิการได้เรียนให้สื่อมวลชนทุกท่านทราบ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราได้ใช้เครื่องมือดูดอากาศนะครับตรวจวัดระดับ รังสี บริเวณรอบๆโรงงานนะครับในรัศมีที่ครอบคลุม นะครับประมาณห้ากิโลเมตรนะครับรอบโรงงาน นะครับเราเก็บดิน น้ำอากาศ นะครับผลการตรวจสอบนะครับไม่พบการฟุ้งกระจาย ไม่พบการเปื้อเปื้อนนะครับไม่พบผลกระทบ ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใด
ค่ะทั้งสองท่านคะนั่นคือเสียงของคุณกิตกวินหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีค่ะได้ฟังแล้วเอาความรู้สึกแรกเลยค่ะรู้สึกยังไงก่อนดีกว่า
ค่ะ คือตั้งแต่พอพอทราบว่าแท่งนี้หายไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าถูกหลอมไปแล้วเนี่ยยอมรับว่าตกใจเป็นข่าวที่
ค่ะ
ช็อกความรู้สึกของคนจำนวนมากนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยส่วนที่ตามที่หน่วยงานราชการได้มีการแถลงว่าได้มีการตรวจวัด รังสีแล้วแล้วก็อย่างเมื่อครู่นี้เนี่ยท่านบอกเองว่าไม่ยังไม่พบผลกระทบอันใดอันนี้อันนี้เราคิดว่า
ค่ะ
ด่วนสรุปเกินไปนะคะอันที่หนึ่งคือด่วนสรุปเกินไป อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่า ยังไม่ได้พบรายงานนะคะว่าได้มีการตรวจวัดปริมาณรังสีจากเหล็กที่หลอมแล้วนะคะ
อือฮึ
คือตอนนี้สิ่งที่เราอยากรู้มากๆเลยก็คือว่า ตัวเหล็กที่ที่หลอมเสร็จแล้วเนี่ยค่ะอันนี้อันนี้มีการตรวจวัดฝุ่นใช่ไหมคะฝุ่นหรือว่าฝุ่นแดง
ค่ะ
เขม่าขี้เถ้าที่ว่านี้นะคะพบระดับรังสีต่างๆนะคะที่ไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าหากว่าเหล็กที่เป็นแท่งซีเซียมจริงๆเนี่ยหลอมไปนะคะหลอมไปเป็นเหล็กแล้วเนี่ยเป็นตอนนี้มันอยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์แล้วคำถามอยู่ตรงที่ว่าเราได้มีการตรวจวัดรังสีที่อยู่ในแท่งเหล็กที่มีการหลอมหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็
อือฮึ
ถ้าหากว่าไม่ได้มีการกักสินค้าตรงนี้เนี่ยปล่อยให้กลายเป็นสินค้าที่มีการขายตามท้องตลาด อันนั้นจะเป็นภัยที่น่ากลัวมาก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่ประชาชนตั้งคำถามค่ะอาจารย์ ก็คือว่ามันเป็นระบบปิดจริงๆหรือเปล่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ เอ่อคืออย่างนี้คือคือถ้าไปดูเรื่องระบบหลอมเหล็กนะโรงงานหลอมเหล็กเนี่ยนะก็คือก็คือว่าเอาเศษเหล็กเนี่ยซึ่งอาจจะมีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดปนมาด้วยนะเขาต้องบีบอัดเป็นก้อน
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปในเตาหลอม ในเตาหลอมก็อุณหภูมิประมาณ
อ่า
หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส
ค่ะ
อาจจะใช้ไฟฟ้าอาร์คหรือว่าจะใช้เชื้อเพลิงกันแล้วแต่ใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้ำเหล็ก จากน้ำเหล็กเนี่ยมันก็จะทำให้เย็นเย็นลงก็กลายเป็นแท่งเหล็กไปรีดร้อนรีดเย็นเป็นเหล็กเส้นต่อไปก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่แต่ขณะที่กำลังหลอมเนี่ยมันจะมีฝุ่นขนาดเล็กเนี่ย
อืม
นะเขาเรียก fly ash เนี่ยนะมันลอยขึ้นไปไปที่ปล่อง นะออกไปที่ปล่องนะไอ้ตรงนี้คือเป็นฝุ่นเหล็กนะซึ่งซึ่งถ้ามีซีเซียมมันก็ออกไปด้วยใช่ไหมแต่ว่าเขามีระบบเขาเรียก
อือหือ ค่ะ
baghouse filter ระบบกรองอากาศ
อือหือ
กรองอยู่ ไอ้ถุงกรองนี้ก็จะกรองไอ้ฝุ่นเหล็กไว้ กลายเป็นฝุ่นแดง
ค่ะ
ฝุ่นแดงในนี้อาจจะมีซีเซียมปนอยู่ด้วยแต่ว่า
อืมอืม
ปกติระบบ baghouse เนี่ยมันกำจัดฝุ่นได้ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะงั้นจะมีส่วนหนึ่งประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ออกไปจากปล่องไปในอากาศ
ค่ะ
แล้วก็แพร่กระจายไปนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เรากังวลก็คือหนึ่งก็คือว่าพวกนี้นะอาจจะไปตกลงดินลงน้ำน้ำผิวดินน้ำใต้ดินหรือในพืชผัก
อ่า
แล้วก็เข้าสู่ระบบห่วงโซ่อาหารของมนุษย์
อือหือ
ขณะเดียวกันคือคนหายใจเข้าไป
ค่ะ
ใช่ไหมพอหายใจเข้าไปนี่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับตอนนี้อีกอีกส่วนนึงคือว่าไอ้ไอ้ไอ้กากอุตสาหกรรมเนี่ยที่กากเหล็กเนี่ยนะเขาเรียกตะกันเนี่ยหรือแสลกมันจะตกอยู่ก้นเตา
ค่ะ
ซึ่งได้ทราบข่าวว่าเอาไปฝังไว้รอบๆโรงงาน
อื
และหลังจากที่เจ้าที่ไปเจอก็เอากลับออกมา
ม อือหือ
ตรงนั้นคือปนเปื้อนไปเรียบร้อยแล้วฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝุ่นแดงเนี่ยไปไปหลอมที่โรงงานที่จังหวัดระยองนะ
ใช่
นะซึ่งซึ่งซึ่งเข้าใจว่าส่งไปยี่สิบสี่ตันเนี่ยแล้วตอนนี้เหลืออยู่สิบสองตัน สิบสองจุดสี่ ตัน
อือหือ
ไม่รู้ว่าหลอมไปหรือยังนะตรงนี้ข่าวไม่บอกนะไอ้ตรงนี้คนที่อยู่รอบๆก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ค่ะ ตัวตัวไทม์ไลน์ว่าส่งส่งที่ผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยไปไหนบ้างเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ชัดเจนด้วย
ครับ ครับ
มีการด่วนสรุปอย่างที่พี่เพ็ญโฉมบอกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวของเอ่อปล่องเนี่ยที่มันปล่อยควันออกมาเนี่ยก็ไม่มีการตรวจวัดว่าตกลงแล้วไปกระจายไปที่ชุมชนมากน้อยแค่ไหน
ใช่
มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งของด้านสาธารณสุขที่เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นหน่วยงานเชิงรับยังไงก็ต้องทำงานปลายเหตุ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
พบว่ามีการจัดกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มเสี่ยงสูงพนักงานที่อยู่ในโรงงานก็คือ เจ็ดสิบ คนแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่โรงงาน รวมถึงประชาชนที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้ไม่แน่ใจค่ะ ว่าประชาชนต้องระมัดระวังตัวแค่ไหนพอจะมีคำเตือนให้กับประชาชนที่ต้องระวังไหมคะต่อคนที่อยู่ในพื้นที่ปราจีนบุรีค่ะ
ค่ะ คือคือต้องยอมรับเลยนะคะว่าถ้าเป็นประชาอย่างถ้าเราเป็นประชาชนในพื้นที่เนี่ยเราจะสับสนมากๆแล้วก็พร้อมๆกับวิตกกังวลมากว่าเราจะป้องกันตัวเองเราได้อย่างไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถึงได้ได้กล่าวว่ามีการด่วนสรุปเร็วเกินไปว่ายังไม่มีผลกระทบอันที่หนึ่งเนี่ยที่เราคิดว่าทำให้สาม
ใช่ค่ะ
สามองค์กรอย่างของมูลนิธิเรากับทาง Greenpeace และ เอ็น ลอ มาแถลงเนี่ยเราคิดว่า เราอยากให้ทางปสเนี่ยนะคะพลังงานปรมาณูเพื่อสันติกับทางบริษัทที่เป็นเจ้าของแท่งอันนี้รวมถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องต้องประกาศพื้นที่ให้ชัดเจน
อืม ค่ะ
เป็นพื้นที่เฝ้าระวังและพื้นที่ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติม
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่โรงงานหลอมเหล็กแห่งนี้ที่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าแล้วชุมชนชาวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาจะต้องจัดการตัวเขาเองยังไงบ้างเช่นถ้าหากว่าบ้านไหนที่มีเด็กเล็กหรือว่ามีมีผู้หญิงที่ตั้งท้องเนี่ยเขาจะได้รีบจัดการพาตัวเองให้ไปพ้นที่เสี่ยงก่อนนะคะแต่เนี่ยไม่ได้มีการประกาศ พื้นที่ที่ที่มีความเสี่ยงอยู่นะคะแล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยการหลอมเนี่ยคือมันหลอมไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่าแท่งซีเซียมมันหายอันตรายอันตรธานภัยตัวตัวรังสีมันหายไปมันยังอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็น่าจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากให้ ทางหน่วยงานทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติทางบริษัททางหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยตรวจสอบให้ครอบคลุมทั้งหมดอีกทีหนึ่งรวมถึง ประชาชนที่อยู่รายรอบด้วยน่าจะต้องมีการตรวจ
ค่ะ
สุขภาพเขาด้วยนะคะว่าว่าเขาได้รับรังสีเข้าไปหรือเปล่านะคะ การสรุปว่ายังไม่มีผลกระทบเนี่ยเราคิดว่าเป็นการดูเบาปัญหามากแล้วก็อย่างที่ว่าการแพร่กระจายการแผ่รังสีเนี่ยมันมีระยะทางมันไม่ใช่แค่หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสิบเมตรแต่เป็นเป็นระยะทางเป็นกิโลนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ารังสียังอยู่ยังอยู่ตรงนั้น
อือฮึ ค่ะ
มีการปนเปื้อนอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันไปไกลแค่ไหนเนี่ยยังไม่รู้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะช่วงนี้ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงชาวบ้านสั้นๆสักนิดนึงก่อนนะคะว่าตอนนี้เขามีความกังวลยังไงกันบ้างค่ะ
เพราะคุณต้องทำแผนเฝ้าระวัง นะคะ มีผู้ป่วยที่อยู่ในเขตอย่างเงี้ยนะคะ เดิมมีเท่าไหร่แล้วเพิ่มขึ้นไหมนำข้อมูลทั้งหมดมาบูรณาการดูกัน นะคะ ว่าเส้นทางของมันไปยังไงยังไง ถ้ามันไม่เจอโอเค ทุกคนปลอดภัย นะคะ แต่ถ้าเจอเราจะช่วยกันแก้ไขปัญหา เราจะร่วมมือกัน จังหวัดเราจะร่วมมือกัน ดิฉันพูดในฐานะประชาชน อันที่สองดิฉันเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก ถ้าท่านออกข่าวไม่ดีไปดิฉันขายของไม่ได้นะคะ เพิ่งฟื้นจากโควิด
อันนี้แค่ปรากฏการณ์หนึ่งในล้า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 น ของประเทศไทยของโลกนี้ที่ เผอิญ มีการแจ้งเตือนและและรู้ต้องมาตรวจแต่ที่ทั่วไปมันไม่ได้รับการตรวจถามว่าวันนี้ ประชาชนเราอยู่ในสภาพการแบบไหนนะคะซึ่งพวกเราก็ได้แต่ ร้องเตือน แจ้งอะไรแล้วแต่เท่าที่ทำได้ในฐานะที่เป็นอาสาสมัครสิ่งแวดล้อมภาคประชาชนทำได้แค่นี้จริงๆซึ่งบริษัทนี้ตั้งขึ้นมาถูกต้องตามกฎหมายนะคะที่ที่รัฐบาลอนุญาตให้ตั้งได้
ค่ะพี่สนธิต่อเลยนะคะเนื่องจากเวลาเรามีค่อนข้างจำกัดฟันธงเลยค่ะว่าตอนนี้เรามีช่องว่างช่องโหว่อะไรบ้างคะ
ครับครับ อืม ครับ คืออย่างนี้คือ คือไอ้ซีเซียมเนี่ยมันออกไปเป็นอนุภาคใช่ไหมแล้วก็ไปที่ไปที่เป็นรวมกับฝุ่นนะเพราะงั้นนะมันก็แพร่ออกไปแล้วแต่ทิศทางลมกับกับความเร็วลมว่าจะไปไกลไกลแค่ไหนนะแต่ผมมองว่าประมาณ
ค่ะ อ่า
ห้าถึงสิบ กิโล
ค่ะ
นะครับก็คือที่เราจะต้องเฝ้าระวังเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ตรวจในร่างกายคนเนี่ยหรือว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะยังไม่เจอนะ คืออย่าลืมว่าคือหายใจเข้าไปเนี่ยมันคือผลระยะยาวนะเข้าไปในร่างกายเข้าไปสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อนะอยู่อยู่ในอยู่ในปอดหรืออยู่ในกล้ามเนื้อทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
มันปล่อยรังสีออกมา
อืม
พอปล่อยรังสีมาก็ค่อยๆปล่อยมานะเป็นนานๆเนี่ยไอ้ ดี เอ็น เอ ก็ผิดปกตินะเขาเรียก mutation เนี่ยเซลล์ก็ผิดปกติระยะยาวคือเป็นเป็นสารก่อมะเร็งก็ประมาณสักห้าถึงสิบปีนะอย่างน้อยห้าปีไปต้องเฝ้าระวังตรงนั้นขณะเดียวกันนะคือไปลงในแหล่งแหล่งน้ำเนี่ยนะหรือแหล่งทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่สู่เออห่วงโซ่อาหารเนี่ยนะอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะว่ามันเข้าไปแล้วฝ่าจะปลาจะไปกินคนจะมากินอะไรทั้งหลายพวกนี้นะไปตรวจดินน้ำแต่ว่าผมมองว่าไอ้ตรงที่ไปฝังกบไว้เนี่ยนะรอบๆโรงงานอย่างเงี้ยต้องรีบไปดู
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
นะที่ขุดไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเองหรือทางเอ่อพอพอเอ่อพลังมนุษย์เพื่อสันติเองเนี่ยจะต้องไปตรวจไปตรวจดูนะอย่างเงี้ยจะต้องไป หนึ่งถึงสอง ปีเฝ้าระวัง หนึ่งถึงสอง ปีถึงจะวางมือได้แต่สุขภาพของพนักงานและประชาชนเนี่ยต้องอย่างน้อยห้าปี
ค่ะ
นะครับต้องเข้าไปแล้วไม่ใช่ว่าให้ประชาชนเนี่ยเดินไปหาหมอนะกระทรวงสาธารณสุขจะต้องมาประชาสัมพันธ์บอกว่าเนี่ยรังสีจะมีอาการอย่างนี้อย่างนี้
อืม ค่ะ
นะพอบอกให้เขารู้เรื่องเนี่ยถ้าเขามีอาการก็ต้องรีบไปตั้งคลินิกเฝ้าระวังในพื้นที่ตรงนั้นทันที
ถ้างั้นโดยสรุปหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้มีหน่วยงานอะไรบ้างคะ
ครับ คือคือตอนนี้นะคือผมเรียนอย่างนี้เออพลังงานพลังงานเพื่อสันติหนึ่งนะแล้วก็แล้วกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องลงมาช่วยนะครับและที่สำคัญก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆเราอย่าลืมกรมโรงงานนะเพราะกรมโรงงานเป็นคนบอกว่า
อืม อืม
ซีเซียมมันถูกหลอมแล้ว
อืม
นะแล้วหลอมตั้งแต่วันที่สองมีนาด้วย แล้วแล้วก็แล้วก็ไอ้ฝุ่นแดงเนี่ยไปไปอยู่ที่ระยองก็คือสองมีนาต้องถูกหลอมก่อน
ค่ะ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยคือในจังหวัดกำลัง
มีกรณีการแจ้งช้าด้วยค่ะค่ะ
ยังหากันอยู่เลย ยังหาอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
นี่แสดงถึงความไม่เป็นเอกภาพของหน่วยราชการเนี่ย
อืม
ที่ไม่ได้บูรณาการมาดูตรงนี้
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นผมแต่ผมเชื่อกรมโรงงานเพราะอะไรฮะเพราะกรมโรงงานเนี่ยเขามีเรื่องการส่งกากอุตสาหกรรมเนี่ยมีการส่งกากใช่ไหมเขามีใบ manifest ใบกำกับการขนส่งเขารู้หมดไปตรงไหนแต่ไม่ได้ประสานกันนะครับ
ค่ะ สุดท้ายประเด็นสำคัญก็คืออีกประเด็นหนึ่งคือมีคำถามว่าตกลงซีเซียมที่หลอมไปเนี่ยใช่อันที่หายไปหรือเปล่าก็มีคำถามว่าอ้าวตกลงมีซีเซียมในพื้นที่เยอะเหรอคะพี่เพ็ญโฉม
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือจริงๆเรามีสไลด์อันนึงนะคะที่แสดงว่าที่เราต้องออกมาเรียกร้องว่าหน่วยงานรัฐต้องรีบดำเนินการเนื่องจากว่าอันนี้เป็นแค่แท่งเดียวของซีเซียมนะคะที่ที่หายไป
ค่ะ อืม
โรงงานโรงไฟฟ้าเนี่ย เอ็น พี เอส ยังมีอีกอีกหลายแท่งนะคะแต่ว่าในเชิงภาพรวมของจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยยังมีแท่งซีเซียมอีกเป็นร้อยแท่งในสถานประกอบการทั้งหมด
ค่ะ
สี่สิบสี่ แห่ง
อื อืม
อันนี้เป็นข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันเราไม่แน่ใจว่าตัวเลขตรงนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นกรณีที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเราคิดว่า นอกจากเป็นบทเรียนแล้วเราเราเรียกให้มีการถอดบทเรียน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือความรับผิดชอบนะคะ ความรับผิดชอบต่อกรณีที่เกิดขึ้นทั้งตัวของโรงไฟฟ้าเองที่ต้องออกมารับผิดชอบ
อืม
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือคนงานในโรงงานหลอมเหล็ก
ค่ะ
ซึ่งเราเชื่อว่าต้องได้รับรังสีในระดับหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างที่ว่าก็มีการเฝ้าระวังสุขภาพเขา แล้วเราอยากให้ทางปสค่ะ ทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติและกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ตรวจเช็คทุกโรงงานที่มีแท่งซีเซียมนี้ว่า
ค่ะ
อยู่ในสภาพแบบไหน แล้วก็ระบบการรักษาความปลอดภัยของแต่ละโรงงานเนี่ยเป็นอย่างไร เพื่อจะได้ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นมาในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะ พอพี่เพ็ญโฉมพูดแบบนี้อยากถามอาจารย์สนธิต่อเลยค่ะว่าถ้าจะยกระดับส่วนไหนดีคะเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นซ้ำซากอีกค่ะ
ครับ ครับ คือคือเรียนอย่างนี้นะคือว่าถ้าผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นความบกพร่อง
ค่ะ
หนึ่งก็คือของโรงงานเองแล้วของพศด้วยนะฮะพศเนี่ยมีหน้าที่กำกับดูแลนะ คือคือถ้าเข้าไปตรวจเนี่ยคุณก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยมันแท่งมันผุ
อือหือ
ใช่ไหมแล้วทำไมไม่ตักเตือนใช่ไหมหรือหรือทำไมถึงเอ่อทำไมถึงไม่แก้ไขปรับปรุงเนี่ยผมผมผมเรียนว่าเอ่อตามกฎหมายเนี่ยแท่งซีเซียมเนี่ยคือวัตถุกัมมันตภาพรังสีเป็นวัตถุอันตรายตามพรบวัตถุอันตรายปี สองห้าสามห้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานเองเนี่ยนะคือผิดกฎหมายในแง่ของอะไรฮะในแง่ของการที่ไม่ทำตามเงื่อนไขท้ายใบอนุญาต
อือหือ
ทำหายหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับไอ้คนที่รับไปลงหลอมไปคือครอบครองวัตถุอันตรายโดยที่ไม่ได้ไม่ได้รับการอนุญาตอย่างนี้ติดคุกสองปี นะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน สองแสน บาทแต่ตัวพศเองเป็นหน่วยงานกำกับเนี่ย ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แสดงคุณกำกับไม่ดีเพราะงั้นพศจะต้องไปเขียน
ละหลวม
guideline ใหม่ไปเขียน
ค่ะ
code of practice ใหม่ในการที่บอกว่าโรงงานต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ป้องกันตรงนี้แล้วก็ต้องมองว่า
อืม
safety first มาก่อน
ค่ะ
โรงงานจะต้องมีพศจะต้องประเมินความเสี่ยงว่าถ้ามันหายไปจะทำยังไง
อืม
ถ้าเกิดมันแตกหักจะมีแผนปฏิบัติการยังไง
ค่ะ
ไม่มีฮะ ผมว่าอย่างนี้เป็นบทเรียนที่ต้องไปถอดกันนะว่าราชการนะครับ
พี่เพ็ญโฉมเหมือนมีอะไรจะพูดนิดหนึ่ง
ค่ะ คือเราเราคิดว่ากรณีนี้เนี่ยสำคัญมากๆ สิ่งที่มันสะท้อนเป็นปัญหาพื้นฐานของสังคม แล้วก็การบริหารจัดการของภาครัฐคือการปกปิดข้อเท็จจริง
ค่ะ
ทั้งในส่วนของตัวโรงงานด้วยนะคะ ถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าข้อเท็จจริงบางส่วนยังหายไปนะคะ และเป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญก็คือว่าขอบเขตทั้งหมดที่น่าจะมีการปนเปื้อนนะคะ ซึ่งเราคิดว่าการปกปิดข้อเท็จจริงเนี่ยมันทำให้ความเสียหายมันยิ่งใหญ่โตขึ้นและ ขอบเขตมันกว้างขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่า สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าจากบทเรียนในกรณีนี้นะคะเลิกปกปิดข้อเท็จจริงนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีอย่างที่ว่าท่านบอกว่าต้องรีบแจ้งโดยพลันนะคะ
อือหือ
โดยหลักการแล้วเนี่ยมันมันต้องรีบแจ้งทันที แล้วก็ปฏิบัติการของรัฐจะต้องรีบเข้ามาทันที แล้วก็ต้องมีการรายงานสู่สาธารณะเป็นช่วงๆ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าประชาชนจะได้ไม่ตกใจ แล้วก็ ป้องกันดูแลตัวเองได้นะคะค่ะ
ค่ะก็ทั้งสองท่านขอบคุณนะคะก็ชัดเจนครบถ้วนนะคะในการปิดช่องโหว่แล้วก็ยกระดับไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดซ้ำขึ้นอีกคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ปราจีนบุรีเนี่ยลองสังเกตอาการเบื้องต้นกันด้วยนะคะเป็นช่วงเวลาของการติดตามอาการด้วยค่ะมีคลื่นไส้อาเจียนไหมมีผิวหนังเป็นอย่างไรก็ลองเช็คอาการกันด้วยแล้วก็ติดตามข่าวสารกันด้วยเพื่อไม่ให้เพื่อให้ตระหนักนะคะแต่ว่าไม่ตระหนกกันจนเกินไป